Good morning บรรยากาศดีๆ อยากสุขภาพดีต้องมาสูดอากาศหายใจเช้าๆนะคะ เช้าๆวีวีชอบออกมาข้างนอกมาสูดอากาศนะคะ บรรยากาศ เอาในอุตส่าห์เตรียมไว้แล้วไหนคนว่าจะมาเอาพริกทำไมไม่มาเอา อุตส่าห์ให้ฟรีก็ยังไม่มาเอาเขาจะเอาไปประดับประดา ร้านอาหารไทยนะคะ สูดอากาศบริสุทธิ์ สูดอากาศสูดเข้าไปนะคะ ว่าจะอุ้มต้นไม้เขาปล่อยให้เขาแห้ง เพื่อนเพื่อนเพื่อนบางคนเขาก็เก็บหมดแล้ว มันอย่างเงี้ยกระถางนี้วิตัดออกเอาลงไปแคเลอร์ตัดแล้วเอางอกขึ้นใหม่ งอกขึ้นใหม่เนาะกรอบกรอบหมดแล้วเดี๋ยวจะขนต้นไม้ที่ย้อยๆเข้าบ้าน แต่สดชื่น ถ้าเราอากาศดี เราก็มีสุขภาพดีนะคะ นะคะเพื่อนๆลองดูลองดู บรรยากาศดีดีเช้าขณะนี้สองจะสองโมงเช้าแล้วมันก็ยังหมอก ดูควันควันออกจาก <laughs> ควันออกจากปากวีวีเนาะอากาศเมืองนอกเช้าๆจะมีควัน มันหนาวแต่วีก็ยังไม่ตัดทิ้งเดี๋ยวจะตัดแล้วเสียดายอยู่นะ อยากบอกรักเธอ อันนี้มันเป็นชั้นวิเก็บพันไว้หมดแล้วค่ะ เป็นชั้นๆ มันสวยเนาะสวยสวยสดชื่น ความหมายเราดอกบานชื่น อยากใครอยากสดชื่นก็ต้องปลูกสดดูซิเป็นชั้นกี่ชั้น เจ็ดชั้นแล้วนี่เจ็ดชั้นสิบชั้นแล้วมั้ง มีสีส้มสีแดงสีเขียวไม่ว่า ขอให้มาเป็นดอก ดอกแดงดอกขาวไม่ว่า ขอให้มา เป็นดอกเป็นดอก I love you เพราะเธอเป็นดอกอันนั้น อันนี้ก็ปลูก เหลืองสะพรั่ง รุ่งเรือง รุ่งเรือง ดาวเรืองความหมาย รุ่งเรือง รุ่งเรือง ใครอยากได้อะไรก็มาเอา ก็ปลูกเพื่อความสวยงาม แต่ว่ามันวิอยู่คนเดียวเนาะสองคนตายาย ปีหน้าก็จะกลับแล้วค่ะ เกษียณอายุแล้ว กลับไปแล้ว มาเบิ่งผักอีตู ผักนางตู่ <laughs> ความสุขก็อยู่กับสวนกับบ้าน วนๆเวียนเวียนไปนี่แหละค่ะวิวีโอ้วิวีมักผม อยู่กับบ้าน อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไป สูดอากาศดีดีอากาศบรรยากาศหน้าบ้าน บรรยากาศหน้าบ้านดีดี ขายแล้วค่ะก็มันก็ตามวัยเกษียณ อายุเนาะปีหน้าก็ไปแล้ว ใครมาเอา บ้าน Vivi อันนี้ได้พร้อมสวนที่ดินกว้าง ขวางนะคะมีสวนกุหลาบด้วยนะนะด้านหน้า นะปลูกกุหลาบไว้ให้แล้วมาเอาเลยมาเอาเลย มาเอาเลยชอบ ความสวยงามนะคะ นะคะ ปลูกอะไรก็ดกโอ้ก็ยังมีดอกอีกเอ้าก็ยังว่าสิเก็บสวนแล้วก็ยัง มาดูดอกพริก ยังดก เรามาดูดอกพริกเนาะสมัยก่อนเราเก็บดอกพริกไปไหว้ครูเนาะ ดูดอกพริก สิเก็บแล้วก็ยังเป็นดอกตะพึดตะพื้อตะพึดตะพื้อดกมากค่ะดก ดกแล้วก็เผ็ด เก็บได้สองสามถุงก็ ถึงหน้าหนาวก็ยังกินไม่หมดค่ะมันดกบุ้งดู <laughs> เห็นไม้ไหมเนี่ย Vivi เอาไม้ไผ่เสียบเอาไว้ไหมมันล่มไหม เอาไม้ไผ่ เสียบเอาไว้เสียบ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  เนาะ มีจะมีคนว่าจะมาเอามาอุตส่าห์ให้ฟรียังไม่มาอีกเหรอมาสิคะ ให้ ชอบทำบุญในการให้นี่แหละค่ะให้เล็กๆน้อยๆแบ่งปันกันไป สดชื่นบรรยากาศ อยู่ข้างนอก มาดู อากาศสุขภาพดีเราก็มีชัยไปกว่าครึ่งทำอะไรก็ดี จะมีคนด่าก็ยิ้มไหมนอกคนใจดีคิดดีทำดีแล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะคะใครอยากร้อนก็มาเอาพริกไปเลยค่ะพริกมันดก